นี่นะพี่เขาเอาพระมาปล่อยนะครับมีอยู่สององค์มีราคาในใจไหม
แปดหมื่นครับผมเช่าสององค์นี้มาแปดหมื่นห้าครับเราไม่รู้ราคาครับแต่เราศรัทธาหลวงปู่โตครับ ผมพุ่งตรงผมเอาเงินแม่มาด้วยครับแม่เขาไม่สบายใจว่าผมเอาเงินไปเช่าพระเยอะโกลัวผมโดนหลอกเนี่ย
กลัวว่าโดนหลอกอันนี้คือโดนหลอกเลยครับเล่าให้ฟังนิดนึง
เขากลัวว่าเอาเงินไปเช่าพระกลัวคนอื่นเขาหลอกว่ามันเป็นพระไม่ไม่แท้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เขาไปจับแล้วเขาขึ้นไปค้นของอะแล้วเขาไปถามว่าสร้อยไปไหนเขาไม่สบายใจไงพี่
อ๋อ
แล้วผมอยากได้พระอย่างเงี้ยผมก็เลยเออเอาทองที่แม่ซื้อให้อะไป
ไปขายแล้วเอาไปซื้อพระเอาไปจำด้วยเหรอฮะ
ไปจำใช่ไปซื้อ ครับ
อย่างนี้ก็คือเดี๋ยว
เขาเริ่มเครียดว่าผมเอาไปจำไง
อ๋อ
แล้วมันต้องเสียดอกไงพี่ผมก็เลยแบบเออตัดสินใจหาขายก่อนแล้วผมจะไปลดต้นตรงนั้นใช่ไหมแล้วค่อยหาที่เหลือไปให้ครบแปดหมื่น
แม่ก็เลยโกรธไม่คุยด้วยเลย
ใช่ครับก็อยากคืนแม่ถ้ามันขาดทุนอีกนิดหน่อยผมก็จะว่าจะปล่อยสององค์นี้ผมขอเจ็ดหมื่นห้าเลยพี่
คือคือเฮ้ยร้องไห้เลยเหรอ โอ้ยพี่ร้องไห้เลยว่ะ พอจะช่วยพี่หน่อยมา พี่ไม่ต้องร้องไห้ครับ